ไม่อยากกินน่ะ อยู่ไหว คอยอ่ะมาม่าอร่อยเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ มาม่าโอจากร้าน SEIYASHOP นะคะ วันนี้มาม่าโอจะมารีวิว นี่เลยค่ะ มาม่าตัวใหม่ เป็นนะคะซัมยัง Hot Chicken Stew ราเมงนะคะ เป็นตัวนี้อุ้ยท่าทางจะเผ็ดน่าดูนะคะ เป็นห่อสีแดงสีดำแบบนี้ เป็นมาม่าน้ำนะคะ ไม่เหมือนกับมาม่ารสไก่ที่เคยรีวิวไว้ อันนั้นจะเป็นมาม่าแห้ง ข้างหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ และข้างหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้ โหห่อสีดำแดงมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะชิมกันนะคะ วันนี้ว่าเป็นยังไงรสชาติจะเผ็ดแค่ไหนนะคะ
เดี๋ยวก่อนมาม่าโอมีสารจากป๊าป๊ามาให้ค่ะ เปิดอ่านด้วยนะคะ
อะไรคะ เดี๋ยวนี้มีสารจากป๊าป๊าด้วยเหรอ แผ่นใหญ่มากเลยนะเนี่ย อะไรอ่ะ สารท้ารบจากป๊าป๊า อะไรเนี่ย ให้มาม่าโอกินมาม่าเกาหลีสามรสรวมกัน ยี่ไหนบอกว่าให้รีวิวอันนี้ไงคะ แล้วมันมาจากไหนอ่ะ สามรสเดียวเดียว เอ๊ะ อะไรนะ ให้รีวิวมาม่าเกาหลีสามรสรวมกันหนึ่ง สอง และอันนี้สามเหรอ ใช่แน่เลยอ่ะ มันแกล้งกันนี่นะ ไหนบอกว่าให้รีวิวอันนี้ตัวเดียว อุ้ยสามรสเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้รสอะไรนะ รสไก่ รสชีส ส่วนอันนี้เป็นราเมง แห้งแห้งน้ำ แล้วจะกินยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรเรามีอุปกรณ์ให้
อะไรอ่ะ ช้อน โอ๊ย โอ้โห ทุกทีจะเป็นไอ้นี่ กาน้ำ อันเล็กๆใส่น้ำร้อนแล้วก็เทลงชาม อันนี้มาเป็นกระติกเลย เยี่ยมมาก โอเค สู้ๆค่ะ มาลองดูว่า สามห่อนี้นะคะ พอใส่รวมกันแล้วจะเป็นยังไง เริ่มจากเทใส่ชามใบโตก่อนนะ
นี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้ มันน่าจะเหมือนกันทุกอันนะใช่ไหมอันนี้จะเป็นแบบกลม นี้ ใส่เข้าไปก่อนเฮ้ยมันใช้ชาม อันนี้แล้วก็นี่ค่ะ เป็นซองให้ นี่นะคะ ส่วนอันนี้ที่เป็นรสชีสนะคะ นี่แกะออกมาใส่พร้อมกันเลย ใส่น้ำร้อนทีเดียว โห อันเบลอเลย มันเยอะเนี่ย อันนี้จะเป็นก้อนกลมอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันต่างกัน อันนี้ชีส อันนี้ราเมง โห เต็มอะ อันนี้ก็ จะเป็นรสไก่ เพราะว่าแต่ละอันนี้แบบว่าอย่างใหญ่อะ สี่เหลี่ยมเหมือนกัน นี่นะเต็มชามบ้าเวลากิน
เอาละค่ะ ตอนนี้ครบห้านาทีแล้วนะคะ เรามาเปิดดูกันชเวง โอ้โห อย่างเยอะอืดมาก ได้ สองเส้นรวมกันนะคะ เส้นมันมันไม่เหมือนกันอะราเมงมันสีเหลือง เส้นมาม่ามันออกสีอ่อนๆกว่า นี่ค่ะ เส้นรวมกัน ตอนนี้เรามาปรุงเครื่องปรุงกันเลยดีกว่า นี่ ใส่อันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมัน กระชอกใส่หน้า ที่สอง ห่อที่สาม เสร็จแล้วทีมงานต้องกินกันทุกคนนะคะ ห่อที่สาม สีไม่เหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่หมด เรายังใส่เครื่องแต่ละชนิดยังไม่หมด อันนี้ของรสไก่ โอ้งากับ สาหร่าย รสไก่ใส่ลงไปเร็ว อันต่อไป ชีส ไอซ์ ไม่ไม่ชอบกลิ่นชีสเลยอะ ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบกินชีสด้วย มาอันนี้ สตู นี่รสสตูนะคะ เอ้ย โอ้โห สีขาว สามแบบสามรส ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ ไม่อยากกินน่ะ อืม ดูสีดิ คน โอ้โห สี แต่ดีนะเป็นน้ำช่วยเราได้บ้าง โอ้โห จะกินดีไหมนะ โอ้โห พอคนเป็นน้ำปุ๊บสีแบบ สีน้ำไม่นี่มากเลยอะ ดูแลแสบมากเลยอะ แสบไส้ ต้องคำเล็กๆได้ไหม ก็ไม่ได้อีก
คำใหญ่เลยจะได้เผ็ดทีเดียว
โอเค มาชิมนะคะ
คำใหญ่รสชาติชัดเจนกว่า
รสชาติจะชัดเจนแค่ไหน มาชิมกัน แต่มันก็ยังร้อนอยู่นะเนี่ย ต้องซุปน้ำด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่แกงกันชัดๆน้ำก็ไม่มีให้กินอ่ะ อืมมันเผ็ดอ่ะ เผ็ดมากด้วย คายได้ไหมอ่ะ มันไม่อร่อยเลย อืม ทั้งเผ็ดทั้งกลิ่นสตูกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ห้ามคายกลืนลงไปเลย
อืม ขอเวลาแป๊บ ขอเวลาแป๊บค่ะ มันแสบปากอ่ะ มันไม่ใช่อะไรหรอก มัน มันไม่ได้เผ็ดเท่าไหร่นะ มันแสบปาก
มันมีทิชชู่ให้
คำพอยัง ชิมแล้ว คำที่สองแล้วนะ คำที่สอง คำที่สองแล้วนะคะ โอเค มันไม่อร่อยด้วยอ่ะ อืม ยังไหว ไม่รู้สึกอะไรเลย น้ำเปล่าอ่ะ คำสุดท้ายแล้ว เราต้องรีบกิน อุ้ยน้ำมูกมาแล้ว น้ำมูกมาแล้ว ไม่เอาน้ำ คำสุดท้ายแล้ว อืม เย้ ทำสำเร็จ ไม่อร่อยนะ อย่าไปรวมกันนะ บอกเลยว่าไม่อร่อย นี่พยายามคิดว่าต้องกลืนมันลงไป อืม โอ้ เผ็ดนะคะ เหมือนเผ็ดคูณสองเข้าไป แล้วก็รสชาติแย่มาก ให้กินแยกเป็นซองๆดีกว่า ไม่ให้รวมกันอย่างนี้นะคะ เพราะว่ารสชาติไม่อร่อยเลย สำหรับวันนี้มาม่าโอต้องลาไปก่อน พร้อมกับความซีดเผ็ดๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ถ้าต้องการคุยกับมาม่าโอ ไลน์มาได้ที่ ไอ ดี ไลน์นี้ค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ